ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศเลยพี่น้อง ช่วงบ่ายสามบ่ายสี่ กับฝนตกมา กับบัถือว่าโดนว่าแห้งนะครับ แต่ก็ ชมเลยครับบรรยากาศหญ้าหลังจากถูกน้ำฝนนะครับ โอ้ยเขียวงามพี่น้อง แดดจ้าครับ หลังจากฝนตกแดดก็ออกตามมาเลยครับจ้าแล้ว นี่เป็นแปลงหญ้าแพงโกลาครับ ผมเพิ่งตัด ผ่านไปได้สิบกว่ามือครับนี่ครับหญ้าสิบกว่ามือกับประมาณนี้เลย นะครับเพราะว่าผมสูบน้ำใส่น้ำนะครับ ฝนมาตกใส่ก็ทำให้แปลงหญ้า เจริญเติบโตเร็วงามเร็ว เก็บฝากเก็บภาพฝากพี่น้องเฮา ตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศเลยพี่น้อง แพงโกลาเป็นหญ้าที่ เจริญเติบโตเร็วเลยพี่น้องหลังจากเพิ่นได้ น้ำแล้วก็ได้ความชื้น หลายมันก็เจริญเติบโตเร็วนี่ครับ แล้วก็ข้อดีของเพิ่นก็คือเพิ่นให้ผลผลิตสูง นะครับให้ผลผลิตสูงต่อไร่ นะครับไร่หนึ่งก็ได้อายุนะครับประมาณ สองตันนะครับต่อไร่นี่ครับบรรยากาศนั่นก็เป็นแปลงปล่อยนะครับเป็นแปลงปล่อยกำลังเขียวขึ้น ว่าผมได้สูบน้ำใส่ตลอดเลย เก็บภาพฝากพี่น้องเฮา นี่ครับแปลงปล่อย ต่อไปก็เป็นแปลงตัดได้พี่น้องครับเป็นแปลงตัดเพราะว่าผมสิบ่ได้ปล่อยงัวลงมาอีกครับ เข้าสู่หน้าฝนผมก็เสียงัวยืนคอกไว้ตลอดเลย นะครับก็สิมาตัดให้เพิ่นได้กินนะครับ ตัดให้เพิ่นได้กินถ้าปล่อยมาแปลงหญ้าสิเละนะครับเพราะว่าผมเคยทำเคยทำเคยเฮ็ดแล้วครับ ปล่อยงัวลงช่วงหน้าฝนนี่ตัดยากครับ มันทำมีไห้มีแต่ห้อยงัวแล้วก็ตัดยากดูแลยากนะครับ ถ้าหน้าแล้งก็ก็ดีนะครับช่วงหน้าฝนนี่ ก็ถือว่าได้ประสบการณ์นะครับปล่อยงัวลงช่วงหน้าฝนนี่แปลงหญ้าเละเสียหาย บ่งามนะครับ ได้มาเก็บ บรรยากาศฝากพี่น้องเฮา ตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ นี่ครับบรรยากาศฝากพี่น้อง แดดจ้ามาอีกแล้วครับโอ้ยทั้งก้อนเมฆกำลังมา ถือว่าเป็นความโชคดีเลยพี่น้องครับ น้ำฝนนี่ผมว่านะน้ำฝนดีเลยครับหลังจาก กะแตกมีข้อแตกต่างกันอยู่เลยพี่น้องมีข้อแตกต่างกันอยู่ครับระหว่างน้ำสูบใส่กับน้ำฝนตกใส่นี่ หญ้ามันเห็นได้ชัดอยู่เลยครับน้ำฝนตก ถูกหน่อยๆก็งามนะครับแตกต่างเพราะว่า ตกลงมามันถูกทุกจุดนะครับน้ำสูบนี่บาง บางพื้นที่นะครับแปลงหญ้า มีสูงมีต่ำนะครับมีสูงมีต่ำน้ำก็บ่ทั่วถึง นะครับนั่นแหละครับมันก็เลยเห็นเห็นความเห็นความเจริญเติบโตได้ง่ายขึ้นนะครับมีสูงมีต่ำน้ำไปบ่ฮอดไปบ่ถึงนะครับ ดินบ่ซุ่มหญ้าเพิ่นก็บ่เจริญเติบโต น้ำฝนนี่ถูก ถูกทุกโน่นถูกทุกต่ำ นี่ครับบรรยากาศฝากพี่น้องเฮา ผมปลูกไว้อยู่สิบห้าไร่เลยพี่น้องครับปลูกหญ้าเลี้ยงวัวอยู่สิบห้าไร่ แปลงตัดนี่ครับสิบไร่นะครับแปลงตัดสิบไร่ แปลงปล่อยนี่ห้าไร่นะครับห้าไร่ผมก็แบ่งเป็นสามล็อกนะครับล็อกละสองไร่สองไร่ นะครับแบ่งไว้นะครับเวลานั่นก็ปล่อยงัวลงมาให้เพิ่นได้ กินหญ้าแล้วครับท้ายคลิปนี้ครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญพรได้ดีพรได้เลิศ ดลบันดาลให้ท่านผู้รับชมท่านผู้รับฟังสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน ผมก้าวเข้ามาสวัสดีครับ